โอ้ยมาเก็บบักเขียบฝากใส่เงี้ยเหมือนพี่น้องเอ้ย ยายแตน เรียกยายแตนสิ เรียกใหม่ เออมึงเจ้าได้ยินบอเอาไม่ก็ได้เอาเรียกใหม่เรียกให้ยายฟังหน่อย ยายแต่ ยายแต่ยังไงยายแตนตัว
แม่แม่ แม่ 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 กับมัม
เออจะมีก็มัม เรียกป้าบิวสิ
กับหนูไหม
ป้าบิว
บีบิว บีบิว
ป้าบิว มาแบบบีบิวจังไหน ป้าบิว คนนั้นเขาใส่กางเกง คนนั้นใส่กางเกงในอยู่นะคะเพราะว่า ใส่แพมเพิร์สแล้วก็เพิ่งตื่นแล้วก็ โอเค แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยเห็นไหมสวัสดีค่ะคนสวยมานะไหนไหนคนไหนสวยสวัสดีคนสวัสดีคุณยายสวัสดีคุณยายก่อนสิ สวัสดีคุณยายก่อนสวยๆหนูไหว้สวยๆก่อนหนูไหว้สวยเฮ้ย ไม่สนใจอะไรนะคะถ้าได้ดูหนัง ละไอ้ฝรั่ง ซีรีส์นะคะ คน อะไรน่ะ หนูยิ้มใส่กล้องให้ยายหน่อยนะ หนูทำอะไรให้กล้องหนูขอดาวให้ยายหน่อยนะ ขอดาวค่ะ ขอดาว หนูจะเล่นโทรศัพท์ยายสิ พูด หนูยิ้มสวยใส่โทรศัพท์ยายเลย หนูยิ้มใส่ สวยๆก่อนสิ โน้ดอกไม้
แม่หนู
นั่นไงมาแล้วนั่น มาแล้วนั่นนั่น เฮ้ย
บ้านไม่ มา
โอ้ยคนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งมาแล้วนี่คนนี้มาขอดาวแล้ว ขอดาวนี่มีลายเซ็นแอนออรีด้วยนี่ นี่โอ้ลายเซ็น นี่ลายเซ็น เนี่ยไปขอลายเซ็นแม่มานะเนี่ย เจ้าเห็นบ่นี่ลายเซ็น ลายเซ็นแอนอรดีนั่นน่ะ มาคุยมา ยายให้คุยมา ยายจะให้คุยนะเดี๋ยว